เฮ้ยรถปูนเสียงดังเว้ย ตกใจตกใจโอ้โห โอ้แลนใส่รถปูนเลยว่ะ สวัสดีครับสวัสดีแม่พีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาดูนะครับ ก็จะ ทำถนนนะครับทางบ้านน้องดาวนะครับดูจันเจ้าตอนนี้ ไม่เคยเห็นรถปูนมาก่อนนะครับ รถปูนเสียงดังเว้ย ตกใจตกใจโอ้โห โอ้แลนใส่รถปูนเลยว่ะ โอ้ยน้าเจ้าเอ้ย โอ้โห เอ้ยเอานี่กล้วยกล้วย โอ้ โอ้ โอ้ยไม่เคยเห็นรถปูนนะเห็นครั้งแรกนะครับนี่ โอ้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  ไม่อยู่แล้วครับตอนนี้ไม่อยู่แล้วโอ้โหโอ้โหโอ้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  จ้าเร็วจ้าสวยเร็ว จ้าสวย เอาจ้าจ้าสวยจ้าเร็ว จ้าสวยเร็วจ้าสวยจ้าโอ้เห็ดแบบเปล่าๆ โอ้ยเนาะ นิ่งไว้นิ่งไว้นะครับดูนะครับ เห็นรถปูนครั้งแรกนะครับ แต่สวย สวย เฮ้ย เฮ้ยยืนนิ่งๆนะเจ้านิ่งๆนะโอ้โหเจ้ามีอะไรออกมาเจ้า มีอะไรออกมา มีอะไรออกมาจากรถเจ้าโอ้ดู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  หูผึ่งเลยโอ้ดูดูหูดูหู มีอะไรออกมาจากรถอะเจ้า ฮะ เจ้าอะไรออกมาจากรถอะ อุ้ยเหมือนคนที่หนูเล่นเลย เจ้าเหมือนคนที่หนูเล่นเลยเจ้า เอาแล้วครับเอาแล้วสงสัยแล้ว เอาจ้าก่อนเร็วจ้าก่อนเดี๋ยวปื้มเอาให้เอา จ้าสวยเร็ว จ้าสวยจ้าสวยสวย เหมือนคนที่หนูเล่นเลย น่าสงสัยมากครับแม่ สงสัยสงสัย เอาแล้วที่นี่คึกแล้วบันนี้คึกแล้วบันนี้เอา คือครับสงสัยคืออะไรอ่ะเจ้ามันคืออะไรอ่ะ อยากเล่นโคลนเหรอเจ้าหนูอยากเล่นโคลนเหรอ ฮะ ดูนะครับดูแม่แป้งก็อยู่นี่พี่ดาวก็อยู่นู่นนะครับโอ้โหเอา โอ้ยส้นตรงแพงจ้าสวยเร็ว จ้าสวยเร็ว สวย ไม่เอาไม่เอา จ้าสวยสวย จ้าสวยโอ้โหเห็ดเร็วเดี๋ยวเห็ดคือคน หนายากเลยบะเหนียวบะเหนียว ดูนะครับ ตอนนี้เราก็ลงปูนอยู่นะครับแม่ๆนี่ทำถนนนะครับ อร่อยเหรอเอาพี่ปื้มมาให้อีกอ่ะ พี่ปื้มมาให้อีกอ่ะ พี่ปื้มมาให้อีกค่ะจ้าสวย โอ้ยไปเลย สงสัยครับช้างสงสัย มันคืออะไรอ่ะไอ้เจ้าเล่นด้วยได้ไหมเอาแล้วเอาแล้วโอ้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 คึกคึกคึก จ้าสวยเร็ว คึกครับคึกครับจันเจ้าคึกครับ ไม่เคยเห็นปูนแล้วคึกนะครับแม่แม่ดูดูดู จ้าสวย จ้าสวยสวยเร็วสวย โอ้กี่ลูกก็เนี่ยลูกใหญ่ด้วยกินเยอะจังเลยเจ้า เลี้ยงไว้ปะเนาะพอเริ่มเลี้ยงไว้ปะเนาะเขากินหลายเลยเนาะ เจ้าวันนี้เร็ว เจ้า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 เอ กวนยายกวนยาย อ่ะ จ้าสวยเร็วจ้าสวยเร็วจ้าสวย จ้านี่ครับ เจ้าอยากเล่นเหรอ เจ้าอยากเล่นหรือเปล่าเนี่ยดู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 หูเจ้าอยากเล่นเหรอคะ ไม่เจ้าเล่นหน่อยค่ะ ไม่เจ้าเล่นหน่อยค่ะเจ้าอยากเล่นค่ะ จ้าโอ้ยเนาะ นี่ ยืนนิ่งๆแล้วก็มายืนเป็นเพื่อนน้องนะครับกลัวน้องตื่นนะครับเดี๋ยวน้อง กลัวน้องตื่นเดี๋ยวน้องโวยวายครับกลัวตื่นนะครับเราก็มายืนเล่นเป็นเพื่อนให้น้องเขากินกล้วยนะครับ ชนชนชนขี้ดื้อ มันขี้ดื้อเหรอมันขี้ดื้อเหรอ ฮะ มันขี้ดื้อเหรอใครขี้ดื้อ โอ้สิเบิดเป็นเครือแล้วกล้วยก็เลยฮอดอิ่มอยู่เจ้า เจ้าพระอิ่มอยู่บ่เจ้า เอาละครับเอาละโอ้ได้ยินเสียงครับ โวยวายครับ เออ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  เออจ้าสวย สวยสวยเอา
จับมือกันก่อนจับมือกันสิ
เอากวนไม่แก๊สกวนไม่แก๊ส จ้า
จ้า
ฮึบโอ้โห ดูเจ้าสงสัยเจ้าสงสัยถอยหลังโอ้โห โอ้โหถอยหลังเร็วเถอะ จ้าเร็วจ้าก่อนเร็ว นี่เฮ็ดงามๆมึงสิได้ไหม เฮ้ยได้กล้วยเราเช็ดใส่สะบัดนี้เลยเนาะ สะบัดดีเลยเนาะนะครับ โอ้โห เฮ้ย ประมาณนี้นะครับจันเจ้านะเจอรถปูนครั้งแรกนะครับบันเทิงเลยนะครับ ต้องเอากล้วยมาอ้อยเอาเอาไปใส่อีก ย่างไปทั่วแถบบ้านนี่ มานี่มานี่เร็ว เจ้ามานี่เร็ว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  เร็วพี่ปื้มรออยู่เร็วเร็วเร็ว โอ้โหโอ้โหเอ้ยเราจะดูเหนียงกันนะครับ ตอนนี้เจ้าสูงมากแล้วนะแม่แม่เจ้าสูงมาก ดูว่าดูพิวดาวก็นอนอยู่นู่นนะครับ เสร็จแล้วนะครับรถปูนคันแรกนะครับแม่แม่นี่ ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพี่ปื้มน้องปอน Channel ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแม่แม่ครับโอ้ยมือกับเปื้อนกล้วยก็มาหยิบกันสวัสดีครับผม